สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนำชัยเพื่อเกษตรนะครับ อีกหนึ่ง อี พี ครับท่านผู้ชมอยากพาท่านผู้ชมมาชมเรื่องราวของการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาที่อำเภอเมืองนะครับ จังหวัดกำแพงเพชรครับ และที่นี่นะครับเขาปลูกผักไฮโดรนะครับแบบบ้านๆนะครับ แล้วก็ทำให้มีความสุขนะครับ แปลงเล็ก ๆ แบบนี้นะครับที่อยู่ด้านหลังของผม เดี๋ยวผมจะพาไปชมรายละเอียดนะครับ ว่าเขามีวิธีการปลูกยังไงนะครับ จนประสบความสำเร็จนะครับ ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูครับว่าเขามีรายละเอียดในการปลูกผักไฮโดรยังไง ไปชมกันครับท่านผู้ชม ไปไปดูนะครับ ไปท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมพาไปชมรายละเอียดนะครับ ในการปลูกผักไฮโดรนะครับ พี่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
กำลังทำอะไรอยู่ครับพี่ตอนนี้
ตอนนี้จะเตรียมล้างกล่องจะลงผักชุดใหม่ค่ะ
โอ้ อันนี้เป็นกล่องโฟมใช่ไหมครับเนี่ยอือนี่เตรียมเพียบเลยครับ
ใช่กล่องโฟม
ตอนนี้ปลูกผักไฮโดรประมาณกี่ปีแล้วครับพี่ที่ปลูกมา
ประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ
ปีกว่าๆแล้ว พี่ครับแนะนำตัวให้กับท่านผู้ชมสักเล็กน้อยพี่
ใช่ค่ะ ชื่อหนานะคะ ตอนนี้เราทำแปลงอยู่ที่บ้าน หมู่บ้านเกาะสะบ้าตำบลหนองปิงค่ะ อำเภอเมืองกำแพงเพชร
จังหวัดกำแพงเพชรใช่ไหมครับ
ใช่
ทำมาประมาณหนึ่งปีเศษๆใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ ปีกว่า
การทำผักไฮโดรโปนิกแบบนี้ มีวิธีการขั้นตอนทำยังไงบ้างอะครับพี่มันยากไหม
ก็ไม่ยากไม่ง่าย
ไม่ยากไม่ง่ายใช่ไหมโอ้แสดงว่ามันมีอะไรซับซ้อนอยู่
<chuckles> ใช่
ถ้าเริ่มต้นอ่ะวันนี้เราเข้าเรื่องเลยกันนะครับ ว่าเริ่มต้นการปลูกผักเนี่ย จะเริ่มตั้งแต่แรกเนี่ยเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างครับพี่
จะมีเมล็ดพันธุ์ก่อน แต่อันนี้ของเรามันมีเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อืม
เราก็เริ่มจากเมล็ดพันธุ์ได้เลย
อันนี้ก็คือกล่องที่พี่เตรียมไว้
ที่เราเตรียมไว้แล้ว
แล้วกล่องพวกนี้เอามาจากไหนพี่
สั่งพวกแอปออนไลน์ในเพจ พวกที่เขาปลูกไฮโดรโปนิก
อ๋อ ก็คือจะมาเป็นกล่องแบบนี้เลย
ใช่
เนี่ยฮะ เป็นชิ้นแบบนี้ยาวๆแบบนี้นะครับ ที่ผมดูก็น่าจะไม่เกิน สี่สิบ เซน ถึงไหม ความยาวไม่น่าเกิน สี่สิบ เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าแบ่งครึ่งนะ สี่สิบห้าสิบ เซน ไม่เกินประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้
น่าจะคืนนะ
อันนี้พี่มาเจาะเองไม่รู้หรือว่าเขาซื้อมาเป็นแบบนี้
รู้เขาเจาะมา ใช่เขาเจาะมาให้เราแล้ว สำเร็จเลย
อ๋อ อันนี้คือหนึ่งเซตจะเป็นแบบนี้
แต่เราต้องมาห่อ แต่เราต้องมารองกล่องเอาเอง
คือไอ้กล่องเนี่ยเรามาเฉพาะกล่องโฟมใช่ไหมครับ
กับฝาค่ะ
แต่ว่า ไอตัวนี้
ตัวนี้เราลองเองเราทำเอง
ทำเองไอถุงดำเนี่ยเนาะ
ใช่เราลอง
อื ม ก็จะเตรียมประมาณนี้นะครับก็จะมี
ใช่
อ่านะครับวัสดุเรามีกล่องโฟมแล้วก็ถุงดำคลุมแบบนี้ครับนี่แบบนี้เลย อู้นะครับ อันนี้คือต้องเตรียมราคากี่บาทนะพี่
ชุดละหกสิบรวมส่ง
หกสิบบาทรวมส่ง
ใช่
ก็คือหนึ่งกล่องนี่เลย
ใช่
พี่สั่งมาแต่ละทีครั้งแรกเนี่ยประมาณกี่กล่องฮะ
ที่เขาสั่งมาครั้งละหกสิบ
หกสิบกล่องเลยเหรอโอ้โห
ใช่ครั้งละหกสิบ
หกสิบกล่องนะครับเรียงไว้นู่นนะครับลองไปดีดตัวเลขเอานะ
เขาส่งสองรอบ
กล่องละหกสิบบาทใช่ไหม
ใช่
นี่แหละครับ อันนี้คือต้องเตรียมก่อนต่อมาครับหลังจากที่เราได้กล่องแล้ว
ก็จะมีเมล็ด
เมล็ดเราเตรียมยังไงครับพี่ นี่เราไปดูกันนะครับว่าเมล็ดเขาเตรียมยังไงนี่เห็นไหมแปลง
อันนี้พอดีเพิ่ง อันนี้พอดีคือเพิ่งทำเมื่อคืน
อืม
ก็คือว่า
ต้องทำแบบไหนพี่
เอากระดาษเช็ดเอากระดาษเช็ดชู่
ครับ
ใส่ไปในกล่องแล้วก็เอาพรมน้ำให้ชุ่มแล้วก็
อืม
เอาเมล็ดใส่ลงไป
เมล็ดเราก็จัดเรียงแบบนี้
ใช่จะเรียงสวยๆก็ได้แต่เราง่วงเราก็เลยทำแค่นี้
อื ม อ๋อ
แล้วก็แช่เย็นไว้หนึ่งคืน
อันนี้คือการ เตรียมเมล็ด
ใช่
วัสดุเรามีกระดาษทิชชู่รองไว้ก่อน
กระดาษเช็ดชู่ แล้วก็กล่องใส
กล่องนี่แบบสนิทไหมหรือต้องเจาะรูไหมพี่
ไม่สนิทเลยแบบนี้เลย
สนิทปิดแบบนี้เลย
ใช่
ใส่ตู้เย็นก็คือเป็นเย็นปกติไม่ใช่ฟิตเนาะ
ใช่ใส่ตู้เย็นปกติ
เป็นเย็นปกตินะครับ
หนึ่งคืนแล้วก็เอาออกมา
แล้วก็ ฉีดน้ำให้เรียบร้อย
ไม่ต้องฉีด
ไม่ฉีดเลยเหรอ
ใช่แต่ที่ที่เราทำเรายังไม่เคยพรมน้ำสักทีนะ
ไม่พรมเลยใช่ไหม
ใช่เพราะมันก็ชื้น
ก็คือวางเมล็ดเสร็จปุ๊บปล่อยให้ความชื้นมันอยู่ในตู้เย็นแล้วแต่มันเลยโอ
ใช่ ไม่ไม่
้
เดี๋ยว ก็คือเราพรมเขาเรียกอะไรเราก็กระดาษทิชชู่วางแล้วแล้วเราก็เอาน้ำใส่กระดาษทิชชู่
แบบไหน ครับ อ๋อให้มันเสมอกับกระดาษทิชชู่หน่อยๆแค่เปียกใช่ไหมแค่เปียกอ่าแค่เปียก
ให้มัน ให้มันให้มันแค่เปียกชุ่ม แต่ไม่เยอะมาก
ก็คือไม่ได้ฉีดแบบว่า พรมน้ำทีหลังเนาะอืม
ใช่ก็คือครั้งเดียวเลย แล้วก็ทิ้งไว้อีกสองวัน
นี่นะครับ เมล็ดก็จะเป็นแบบนี้อย่างตัวนี้อ่ะพี่สาธิตสักหน่อยว่าประมาณไหนครับ
อันนี้คือ
เนี่ยเราก็จะเตรียม
อันนี้คือเมล็ดพันธุ์ที่ซื้อมาจากในเพจที่เราติดตามที่เขาปลูกผักเหมือนกัน
อ๋อ อื
เขาจะมีขาย
ม แบบนี้นะครับเขาเตรียมไว้
แบบนี้ เอามาดู
อ๋อนี่คือเมล็ดเขานะครับนี่นะครับท่านผู้ชมแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆหน่อยนะครับ
ใช่เมล็ดเขาจะประมาณนี้
มีพันธุ์อะไรบ้างพี่อยู่นี่
อันนี้ที่ปลูกตามนี้เลย
อันนี้ cos ใช่ไหม cos เนาะ
ใช่กินคอส
อันนี้คือ cos นะครับ Green Oak นี่ อืม Butterhead
ใช่
บัตเตเวีย
บัตเตอร์เวีย
บัตเตเวีย ผมก็เพิ่งเห็นฝั่งนี้บังกล้องมาดีอ่าบัตเตเวียนะครับ
ขนาดนี้ก็ประมาณนี้
Red บัตเตเวีย นี่ครับ
ประมาณนี้ที่คือจากการที่เราปลูกมาปีหนึ่งที่ของที่มันพอขายได้
อืม อันนี้คือเอาง่ายๆว่าตามออเดอร์ที่แบบว่าเขาสั่งมากินบ่อยๆก็คือแบบนี้
ผักที่ ใช่จะ
อ๋อ
ที่ขายได้ดีๆเลยจะเป็นกรีนโอ๊กจะขายได้ดีมากเพราะว่าร้านอาหารพวกร้านอาหารพวกทำอาหารสลัดอะไรพวกเนี้ย
อืม เขาจะชอบแบบนี้มากกว่าลูกค้ากลุ่มนี้เขาชอบแบบนี้
ใช่แต่ถ้าคนถ้าลูกค้าที่เขาซื้อไปทานเองอ่ะเขาจะกินกินแบบคอร์ส
ครับ อื
เขาจะเน้นคอร์ส
ม
กับหลากหลาย
นี่นะครับ ต้องเตรียมแบบนี้ก่อนนะครับ
ใช่
เตรียมกล่องเสร็จแล้ว เตรียมเมล็ดเสร็จแล้ว ต่อมาก็
เราก็เราก็นับจำนวนกล่องเราว่ามันได้ประมาณกี่ต้นเรา
ก็คือหนึ่งต้นหนึ่งเม็ดเนาะ เอาง่ายๆใช่ไหมเออ
ใช่ ก็กล่องนึงมีแปดรู
แปดรูนะครับ นี่เราก็มานับกล่องอีกทีนึงว่าทั้งหมดกี่กล่องกี่รูอ่าจดให้เรียบ
ใช่ ใช่ใช่แล้วก็ใช่แล้วเราก็เผื่อเผื่อไว้กันมันแบบไม่งอกอะไรเงี้ย
เรียบร้อย อ่า ครับ
เผื่อไว้ประมาณสิบยี่สิบเมล็ด
ต่อมาหลังจากที่เราใส่ตู้เย็นแบบนี้แล้ว
ใช่ไว้ไว้สองวัน
แล้วพี่ทำไงต่อ
เอาไว้สองวันเสร็จก็ไป
มา มาดูรายละเอียดครับว่าเขาทำยังไงต่อนะครับท่านผู้ชม
อ่า
เราจะได้เห็นรายละเอียด
อันนี้อันนี้ลงได้กี่วันแล้วเนี่ยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด
นี่ อ่านับวันก่อน
หนึ่งสอง
<laughs> ต้องนับวันนะครับ
หก เจ็ดแปดแปดอันนี้ได้สิบสองวันแล้ว
สิบสองวัน
อีกสองวันก็จะลง
ที่เราเห็นในกล่องเมื่อกี้คือหนึ่งวัน
ใช่แต่
หนึ่งวันนะ
แต่ที่อื่นเขาจะนับวันแรก
ครับ ก็คือ
การจิ้มไปในฟองน้ำเขาจะนับหนึ่งวัน
อ๋อแต่ว่าการเพาะในตู้เย็นไม่ต้องคิด
ใช่
อันนั้นคือเอาง่ายๆว่าข้ามคืนแล้วค่อยมาใส่
ใช่เขาจะนับตั้งแต่วันที่จิ้มไงสมมติของของเราของเราของเรานับบวกไปเลยไงเขาบวกงงไง
อ๋อ อืม ครับ อันนี้ก็คือหลังจากที่เรามาใส่ก็คือนับวันตั้งแต่การใส่เมล็ดลงตรง
ใช่อีก
ในฟองน้ำ
อีกประมาณสิบสี่วัน
อืม
แต่พอครบวันวันที่เจ็ดวันที่เจ็ดต้องใส่ปุ๋ยอ่อนๆก่อนหนึ่งรอบพอผักครบสิบสี่วันก็เอาลงกล่อง
ครับ อืม เป็นปุ๋ยอะไรครับพี่
ปุ๋ย เอ บี ค่ะ
ปุ๋ย เอ บี ทั่วไปเลย เราสั่งในอินเทอร์เน็ตได้
ใช่ เราก็ใช่แต่ของเราเราสั่งในเพจที่เขาขายเมล็ดอะไรโดยตรง
ก็คือพี่เอามาใส่ในหลุมตัวนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันเป็นแบบไหน
ก็เอามาใส่ผสมน้ำ
ผมจะให้ดู นี่ครับ
อ๋อนี่
ไอไอฟองน้ำตัวนี้มันจะมีร่องใช่ไหม
มีร่องใส่
มีร่องเราไปใส่ตรงนี้นะครับ ตรงร่องเนี่ยเห็นไหม
ใช่
ตรงนี้นะครับ เขาผ่าไว้แล้วนะครับ ใส่ร่องร่องลงไป
เดี๋ยวเมล็ดมันจะงอกมีรากออกมา
อืม ตอนนี้ก็จะเริ่มมีใบประมาณสักสามสี่ใบประมาณนี้
ใช่
อ่ะ จากตัวนี้ไปก่อนจะไปลง
แต่นี้ไปครบสิบสี่วัน
ก่อนจะไปลงหลุม
ใช่
ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่นะ สิบสี่วัน
สิบสี่วันใช่
สิบสี่วันต้องอยู่ในฟองน้ำแบบนี้
ใช่โรยปุ๋ยโรยปุ๋ยด้วย
อ๋อ ต่อมา สิบสี่ เสร็จปุ๊บ ไปไหนต่อครับพี่
ลงกล่อง
ลงกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ ใช่
อันนี้ลงไปกี่วันแล้วครับพี่
อันนี้ลงได้อาทิตย์กว่าๆแล้วค่ะ
อาทิตย์กว่าๆแล้วนะครับ นี่ครับ ขออนุญาตดูนะครับพี่ ได้ไหมฮะ
ได้ได้
แบบนี้ แบบนี้ เดี๋ยวมาดูผมอยากเห็นว่า
เพราะกล่องนี้มีปัญหาเรื่องกล่องนี้มันนะ
อืม นี่ครับ รากประมาณนี้ เห็นไหม นี่นะครับ อันนี้คือพันธุ์อะไรนะพี่
อันนี้บัตรกินบัตรตะเวียค่ะ
กรีนบัตเตเวีย
ใช
อ่า
่
มันมีเรดด้วยเนาะ ใช่ไหมเมื่อกี้
อยู่ทางนู้น
อ๋อ แล้วน้ำเติมลงไปเนี่ยเป็นน้ำแบบไหนพี่
อันนี้เราใช้ประปาหมู่บ้านค่ะคลอรีนมันก็เลยไม่เยอะแต่ถ้าเป็นน้ำประปาที่คลอรีนเยอะเขาแนะนำให้พักไว้สองวันก่อน
ประปาหมู่บ้านเลย อืม สองวัน ก็คือถ้ามีคลอรีน
ใช่ ใช่ก็จะพักไว้ในกล่องนี้ก็ได้
อืม ก็คือเราเหมือนคล้ายๆกับเปิดน้ำแช่ไว้ให้มันระเหยไปก่อนใช่ไหมอ่า
พอสองวัน ใช่ใช่
นะครับ เตรียมกล่องใส่น้ำ เอาน้ำระดับประมาณไหนครับพี่
นี่ตาม <laughs> ตามขีดนี่เลย
ที่มันมีตะเข็บออกมาเนี่ยนะ
ใช่ว่ายังไม่ได้ล้างเลยอันนี้
ก็คือประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ อันนี้กล่องที่พี่เขาเตรียมนะครับ
เตรียมมันจะล้าง
กำลังจะล้างทำความสะอาดก็คือ
ใช่
เดี๋ยวก็จะลงแปลงนี้ใหม่อ่า
ใช่ เอาตัวนี้ลงนี่
อันนี้คือพันธุ์ที่เขาเตรียมไว้นะครับเพื่อจะมาลงอีกฝั่งนี้นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูรายละเอียดฝั่งนี้นะครับ
ที่จะลงอันนี้ ใช่
ว่ามีพันธุ์อะไรบ้างนะครับ อันนี้คือทำคนเดียวหมดเลยอะพี่ทั้งหมดโอ้โหสุดยอดครับ
ใช่
ปลูกแบบนี้นะครับ อันนี้คือระยะเวลาสิบสี่วัน
อันนี้
นะครับ
น่าเกิน
ถึงไหมหรือว่าเลยละเลยแล้วใช่ไหม
เกินแล้วเกินแล้วเพราะว่าสิบสี่วันอยู่ในฟองน้ำ
เมื่อกี้พี่พี่บอก
สิบสี่วันอยู่ในฟองน้ำ
สิบสี่ แล้วไอ้กล่องนี่ก็คือเพิ่มมาอีกเจ็ดวัน
ใช่
หนึ่งอาทิตย์เนาะ
ใช่ประมาณยี่สิบกว่าวัน
ก็จะเป็นประมาณยี่สิบ ยี่สิบสี่วันไม่เกินยี่สิบสาม
ยี่สิบใช่ยี่
ยี่สิบสี่วันนะครับประมาณนี้
ใช่ใช่ แต่ตอนนี้ช่วงนี้ผักมันยังไม่สมบูรณ์รากอะไรเงี้ย
อ
มันมีเชื้อรา
ืม
มันก็เลยไม่ค่อยแบบโตมาก
นี่ อ๋ออันนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันเป็นบางทีนะครั่บเรื่องเชื้อราก็ต้องดูให้ดี
ใช ใช่
นะครับ นี่เดี๋ยวไปดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับท่านผู้ชม
เดินนั่งนี้ก็ได้
ไปไปดูฝั่งนี้ครับ ถ้าปลูกปลูกไปเนี่ยพี่เจอปัญหาอะไรบ้างครับพี่
ตอนนี้ที่เจอตลอดเลยคือหนอนกิน
หนอนแบบไหนครับที่เป็นหนอนนะพี่
จะเป็นหนอนผีเสื้อค่ะ
เราจะสังเกตยังไงพอจะแชร์ความรู้ให้กับ
ดู แบบใน
เกษตรกรท่านอื่นได้ไหมครับว่า
คุยมา ก็จะดูลายจะมีอันดับแรกที่เห็นชัดๆเลยขี้หนอน
อืมเราดูยังไงพี่
แต่อันนี้มันแห้งไปแล้วพอเราเก็บตลอดแล้วก็มันจะมีแบบเนี้ยรอยหนอนกินใบแบบเนี้ย
นี่เราลองดู อืมนี่นี่นี่
ใช่ แล้วเราก็ต้องแหวกดู
อืม
อันนี้ อันนี้ก็เริ่ม อันนี้เพิ่งมา นี่ แต่เราต้องคอยแหวกดู
อืม
แล้วก็เอาแหนบดึงออก ถ้าทิ้งไว้มันก็จะโตขึ้นแล้วมันก็จะกินผักเราหมดเลย
อืม อันนี้น่าจะเป็นจากแมลงวันด้วยเนาะถ้าพูดถึงเนาะแต่มันมาเกาะมันก็จะมีหนอนมีอะไรเงี้ย
ใช่ก็คือแมลงที่ไข่เป็นหนอน
นี่แหละครับคือรายละเอียดนะครับว่าแล้วเวลาเราปลูกปุ๊บก็ยังมีปัญหาอีกนะครับ
ใช่ปัญหาหลักๆคือหนอน
อืม
แล้วก็จะมีพวกเขาเรียกอะไรเพลี้ยตามฤดูเขา
อ๋อมีเพลี้ยตามฤดู
ใช่ช่วงหน้าแล้งจะมีเพลี้ยกวน
อ๋อ นี่แหละครับอีกหนึ่ง อีพี
แล้วก็ปัญหารองลงมาก็จะเป็นพวกเชื้อรารากเน่า
ครับ ส่วนมากจะอยู่กับผักสลัดไหมพี่หรือว่าอยู่กับอย่างอื่น หรือว่าเป็นทุกอันเลย พวกหนอนพวกอะไรเงี้ย
ใช่
ทุกอัน
ในสวนด้วย
มีทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
มีใช่
อันนี้คือผักสลัด
หนอนเพลี้ยมีหมดเลย
อะไรนะพี่ชื่อชื่อจำชื่อไม่ได้ละ
อันนี้กินคอรัสค่ะ
ฮะ
อันนี้กินคอรัส
กรีนคอรัสใช่ไหมครับนี่กรีน
ใช่ อันนี้กินบัตเตเวีย
อ๋อนี่บัตเตเวียเอามันแตกต่างกันนี่ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่
ไอ้แบบนี้คือใบมันจะแบบว่า
ใบอันนี้
โตกว่าอันนี้ใบมันจะมีความหยักทีๆหน่อยนะครับโอ้มันมีความแตกต่างอย่างนี้นี่เอง
อันนี้ ก็จะปลูก พยายามจะปลูกสลับไง
อืม
เพราะเราขายลูกค้าทั่วไปด้วย
อ๋อ แล้วแบบนี้พี่ใบแบบนี้เหรอครับอันนี้คือผักอะไร
อันนั้นกินคอสค่ะ
กรีนคอร์ส
ใช่ที่เขาจะนิยมทานกันเยอะ
กินกับหมูกระทะนะ ผมบอกว่าสุดจริงๆครับตัวเนี้ย
ๆใช่ใช่
<laughs> อันนี้อร่อยนะครับ กรอบนะครับ
ใช่
ไม่เหม็นเขียว เคยกินอยู่นะครับ
ไอ้แต่ของเราไม่เหม็นนะ
นะครับ
ทั้งทุกเกือบทุกตัวเลยไม่เหม็นไม่ขม
ไม่เหม็นเขียวไม่ขมนะครับ อันนี้คือข้อดีในการปลูกผักไฮโดรแบบนี้นะครับ
ใช่ ใช่
ไปดูฝั่งนี้กันบ้าง อันนี้ล่ะพี่
อันนี้ได้อันนี้เป็นเรดแดงเรดโอ๊ก
แดง Red Oak ใช่ไหมครับ
กรีนโอ๊ก
Green Oak โอ้ มันแตกต่างไปอีก
ใช่ ใช่
ใบย่อยๆแบบนี้ อ่า ใบมันจะฉีกไปอย่างนี้นะครับ
อืม
นี่คือรายละเอียดในการปลูกผักไฮโดร แล้วเรื่องของการดูแลน้ำแบบนี้ พี่ต้องดูน้ำแบบไหน หรือว่าปล่อยได้เลยครับพี่
ก็ช่วงนี้คือปัญหาของเราคือเราแก้ไขได้แล้วเราก็เลยปล่อย
ปล่อยได้เลย
ใช่แต่ถ้าช่วงที่มีปัญหารากเน่าคือเรามาดูตลอดเลยก็หาแบบข้อมูลตามเพจที่เราติดตามไว้มาแก้ไข
อ๋อ ก็คือ มีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตเราก็หาท่องอินเทอร์เน็ตดูข้อมูลนะครับ
ใช่มาแก้ไข
ดูความรู้เพิ่มเติม แล้วอายุเขาประมาณเท่าไหร่ครับพี่ฝั่งนี้
อันนี้เดี๋ยวจะเก็บไว้ที่สิบห้าสี่สิบห้าวันสามสิบวัน
ประมาณ สามสิบวันโอ้โห
ประมาณสามสิบวัน
สามสิบ วันนี่ก็เริ่มโตขนาดนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม
ใช่แต่ถ้าหน้าหนาวจะใหญ่กว่านี้อีก
อากาศมันดีนะครับอากาศมันดีนะครับ
ใช่
มันก็จะเพิ่มขึ้นมา
หน้าหนาวจะใหญ่
อันนี้คือสามสิบ วันจะเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่มันมันมันใหญ่ขึ้น
คราวนี้ถามพี่หน่อยว่าปลูกสำเร็จแบบนี้แล้ว เราถามว่าตอนแรกๆเราขายเป็นไงบ้างอะ
ช่วงแรกๆคือก็เราไปขายตลาดนัดเองก็ขายได้บ้างไม่ได้บ้าง
ก็ปันปนเปไปว่าเออมัน
ใช่ แล้วก็ได้แบบอืมได้เพื่อนเพื่อนทำร้านอาหารก็ช่วยทีละสองโลอย่างนี้
ได้บ้างไม่ได้บ้าง อ๋อ อันนี้คือปัญหาที่เราเจอในการขาย
แล้วค่อย ใช่แรกๆเพราะเขาเขาเขาเคยกินกันแล้วเขาว่ามันขมเขาก็เลยไม่ค่อยกินไงเขาเข็ด
อื ม อืม ก็คือคนที่เขาขายทั่วไปที่เอามาขาย
อะไรคือมัน ใช่ใช่มันขม
เขาเจอเขาเลยแบบว่า มันก็เหมือนผักทั่วไปขมๆ
ใช่มันขมอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ อืม นี่แหละครับคือ
แล้วกว่ากว่าจะเอาชนะความขมของคนได้ก็เป็นปีเลย
<laughs> ค่อนข้างยากเลยใช่ไหม
ใช่
อันนี้คือหนึ่ง อี พี ที่แบบว่าเจอปัญหาก็เจอนะครับ เรื่องของการขายก็เจอ แล้วพี่ทำยังไงให้ประสบความสำเร็จจนขายหมดเป็นล็อตเป็นล็อตแบบนี้
ก็ต้องสร้างเพจค่อยโฆษณาเองอะค่ะว่าของผักเราแบบไม่ขมนะไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลงอะไรประมาณเนี้ย
อืม มาลองชิมดูก่อนได้อะไรเงี้ย
ใช่แต่คนก็สนใจขึ้นเยอะขึ้นแล้วก็อาศัยไปเขาเรียกอะไรอะแชร์ลงกลุ่มต่างๆที่เขาขายของโดยตรงอะเฉพาะในจังหวัด
เออ อืม ครับ อื
นะคนก็เริ่มเยอะก็ตอนนี้ก็มีร้านอาหารสองเจ้าแล้วที่มาติดต่อเป็นประจำใช่ใช่แน่นอน
ม ติดต่อพี่อันนี้คือออเดอร์ประจำแน่นอนโอ้โห สุดยอดครับ แล้วเรื่องของการปลูกผักแบบนี้ ทำแบบนี้มันมีความสุขไหมพี่อยู่ที่บ้านแบบเนี้ย
<chuckles> ก็ดีไม่ต้องไปแบบไปเครียดงานเลยใช่
ใช่ไหม เรามาทำแบบนี้แล้วมาเห็นความเจริญเติบโตของผัก มันก็จะมีความสุขนะครับท่านผู้ชมนี่แหละครับ
ใช่
คือรายละเอียดที่แบบว่าอยากบอกว่าการปลูกผักปลูกพืชต่างๆ เห็นผลผลิตเขาแล้วจะมีความสุขแบบนี้นะครับ อีกหนึ่ง อี พี ครับท่านผู้ชมอยากฝากไว้นะครับ พี่ครับฝากเพจสักหน่อยพี่เพจอะไรนะครับ
อ๋อแล้วเราทำอะไรเพจร้านค้าคนบ้านนอกคนเป็นคอคนเลยนะคะ
คอคนใช่ไหม
ใช่
คนบ้าน
ร้านร้านเป็นลอลิง จะงงไหมเนี่ยร้านค้าคนบ้านนอก
อืม
<chuckles>
<laughs> ไม่งงครับเดี๋ยวผมขึ้นตามหน้าจอนะครับท่านผู้ชมที่เราเห็นอยู่ณปัจจุบันนี้นะครับก็คือคนบ้านนอกเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ร้านค้าคนบ้านนอก
ร้านค้าคนบ้านนอกอ่า
ใช่เพราะเราขายของหลายอย่างเรามีขวดส่วนข้างในนู้นด้วยที่แม่เขาทำไว้ให้
อ๋อ ก็นั่นก็จะเป็นสวนผัก
ใช่ส่วนผสมมีผลไม้เยอะ
เอาผสมอ๋อหลากหลายหลากหลายเดี๋ยวอี
ใช่อันนี้คือที่แม่ทำให้ <chuckles> อันนี้คือที่พี่สาวมาทำให้ให้เราทำ
พี ต่อไปค่อยว่ากัน <laughs> อืมสุดยอดครับนี่แหละครับผมให้ดูรายละเอียดอีกตัวหนึ่งนะครับคือฐานข้างล่างเมื่อกี้ลืมบอกไปว่าเขาทำอะไรยังไงเดี๋ยวมาดูเนี่ยฮะเดี๋ยวผมถอยหลังให้ดูแป๊บหนึ่งครับก่อนปิดคลิปนะท่านผู้ชมจะได้เห็นครับวันนี้ถ่ายในข้างบนแล้วไม่เห็นนะครับ
อ๋อ ต้องไปดูตรงนู้นเห็นชัดกว่า
เห็นชัดเลยนะครับนี่
เพราะยกกล่องได้ตัวนี้ยกกล่องได้
อ่า เนี่ยจะได้เห็นนะครับท่านผู้ชมนี่แบบนี้ คือข้างล่างนะครับจะเป็นเป็นอิฐนะครับอิฐบล็อกเรานี่แหละนะครับเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นเหล็กกล่องนะครับเดินแบบนี้นะครับเอาปูนนะครับปูนโบะเข้าไป
แล้วปูนยัดอันนี้ด้วย
นะครับ
การมันอิฐมันแตกต้องยัดปูนข้างในด้วย
อืม หมายถึงว่ายัดปูนเข้าไปในอิฐแบบนี้
ในในช่อง
ในช่องอ๋อ
ใช่ รับน้ำหนักการอิฐบล็อกแตก
นี่แหละครับคือรายละเอียดนะครับในเรื่องของโครงสร้างด้วยเนาะ
มัน ก็ พี่เขาเป็นนั้นเขาเกี่ยวกับงานใช่ใช่
เป็นช่างพอดีใช่ไหมช่างก่อสร้างนี่คือข้อได้เปรียบอย่างหนึ่งนะครับ
พี่เขาเป็นพวกเขียนแบบเลยด้วยก็เลยง่ายหน่อย
อ่าแล้วก็เหล็กวางแบบนี้ยิงยาวไปเลยหกเมตรนะครับโอ้โห
ใช่ ใช่ อันนี้ยังไม่ได้ซ่อม
สุดยอดจริงๆครับนี่แหละครับอีกหนึ่ง อี พี ครับ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมก็ถือว่าสุดท้ายรายการแล้วนะครับผมพามาดูเรื่องราวของการปลูกผักไฮโดรโปนิกแบบนี้นะครับดูสวยงาม เห็นแล้วมีความสุขครับท่านผู้ชมอยากปลูกกับเขาแบบนี้บ้างนะแต่ก่อนเคยปลูกอยู่นะครับ <laughs> แต่ตอนนี้ก็คืองานภารกิจเยอะครับไม่ได้มีเวลามาดูแลนะครับ แต่ดีอย่างคือถ้าเราทำแบบนี้เรามีความสุขถือว่าสุดยอดนะครับพี่หนาอ่าโอเคครับท่านผู้ชมครับสุดท้ายรายการแล้วนะครับผมขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องนำชัยด้วยนะครับวันนี้ผมกับพี่หนาต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อันนี้